สวัสดีครับวันนี้เราจะมา unbox กระติกน้ำนะครับ นี่ตัวนี้ก็ราคากี่บาทครับแม่
หนึ่ง
2,000 กี่บาท
2,100 บาท แต่ลดเหลือ 1,680
เขาลดให้เหรอครับเราบอกให้เขาลดเหรอครับ
ไม่ครับ มันเป็นโปรโมชั่นมันเป็นโปรโมชั่นของเขา
อ๋อเขาลดเอง นี่ครับ นี่ครับข้างล่างกล่องยังสวยงามอยู่เลยเราแกะเช็คไปแล้วเนาะ นี่ นี่ ลองเปิดดูนะครับ
1 ลิตร
นี่ นั่นแหละ1 ลิตร นี่อุ้ยใหญ่มากในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วครับมาดูส่วนของกระติกน้ำกันบ้างนี่ก็เป็นโฟม นี่ข้างในนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นสายห้อยแบบนี้นะครับถือแบบนี้ได้ นี่ก็จะเป็นสายคล้องคอนะครับมันจะให้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดนะเปิดก็เปิดอันนี้แล้วก็เปิดเข้าไป ก็จะเป็นแบบดูนะครับ แบบยกกระดูกครับ เวลาถอดก็เป็นแบบนี้ ถอดได้ครับอันนี้ก็อะไรนี่
ดึงออกได้ครับ เดี๋ยวแม่ไปล้างให้เอาทำดีๆสิลูก
ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับเก็บความเย็นได้ นะครับสวยมาก
เป็นของนำเข้าจากประเทศอะไรครับ
จากประเทศน่าจะ ญี่ปุ่น นะครับ Made in Japan นี่ สภาพก็แบบนี้เลยนะครับทุกคน
ลองสะพายดูสิครับ
สะพายแป๊บนึงนะครับ มันต้องกดสายเดี๋ยวนะ ขอกรรไกรนะครับ กรรไกรมาส่งแล้วครับ ลองดูครับ มีที่เปิดให้นะครับแต่คนก็สามารถเปิดได้แต่ครั้งนี้เราเร่งรีบเพราะหิวข้าว นี่ได้เลยนะครับแบบนี้สะพายได้ ปรับระดับก็ได้นะครับมีตรงนี้อยู่ที่ปรับระดับนี่ปรับให้ดูนะครับ
ดึงอีกด้านหนึ่ง
เอา
ถูกแล้วครับดึงอันนี้ข้างในลูก ใช่ถูกต้องครับเยี่ยมตรงนั้นแหละลูก ลองสะพายดูครับ
แม่
โอ
ก็จะเป็นแบบนี้นะครับตอนเวลาประกอบฝานะครับนี่แค่หมุนตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กพลาสติกส่วนข้างในก็จะเป็นเหล็กนะครับ
้เท่อะ
แข็งแรงมากเลย
รู้ไหมว่าขวดอันนี้ถ้าสมมติว่าเราทำอุปกรณ์มันพังหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อที่เซ็นทรัลได้
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยถ้ามันหักมันพังเราก็ไปซื้อเติมได้
ครับ อันนี้ก็รับประกัน2 ปี
เหรอครับ
น่าจะ
<laughs> เอาลองสะพายมาอีกทีนึงว่าเท่ไหม
นี่
เผื่อมีใครอยากซื้อเหมือนใด ไปซื้อที่ไหนได้ครับ
เซ็นทรัลเวสเกตได้ครับเซ็นทรัลเวสเกต
มันมีทุกเซ็นทรัลทุกสาขาลูกเพราะว่าที่นี่
ครับเซ็นทรัลทุกสาขา
ที่นี่มัน รับของญี่ปุ่นมา ของเซ็นทรัลอะลองสะพายดูครับ
นี่ครับ นี่
อุ้ยเท่อะเท่มากๆเลยเป็นสีดำด้วยเจไดชอบสีดำใช่ไหมครับอย่าแกะมันตรงนั้นแกะไม่ได้ลูก
สะพายง่ายมาก โอ้ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ อ่านไม่ออก
อ่ะแล้วโอ้ยเท่แล้วโห
อ๋อจริงๆไม่ได้ชอบสีดำชอบสี
บอกแล้ว
ฟ้าครับ
แต่ฟ้ามันไม่มีใช่ไหมครับเราก็เลยเอาสีดำเพราะว่าสีดำมันเหมาะกับผู้ชายและเป็นผู้ชายที่
วงร็อก
ใช่
นะครับกองก็ยังสีดำเลย
ใช่ไงว่าเราชอบ
หมุนกล้องไปทางกองเลยครับ สีดำ
โอเคครับ
สีดำกระติกน้ำก็สีดำ คอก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 
ดื่มน้ำเยอะๆโอเคไหมครับ
โอ้อึกเดียวหมด โอเคครับ บ๊ายบาย